พาชมบรรยากาศยามเย็น อันนี้คอกวัวอา ตรงนี้จะทำบ้าน อาทิตย์หน้ามาปรับที่แล้วก็จะทำโคกหนองนาด้วย โอ้ นี่ เดี๋ยวพาดูหนูก่อน หนูหรืองูไม่รู้ โอ้ น่าจะงูมะ ไม่หนูก็งูนี่แหละ บรรยากาศตอนเย็น สวยมาก อากาศร่มรื่น อันนี้ก็ตัดยูคาออกแล้ว เหลือปรับพื้นที่ โอ้ย อันนี้ 5 ไร่ ทำบ้าน พาชมบรรยากาศยามเย็น โอ้ ให้ดูดวงจันทร์ ดวงจันทร์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ตัดกับใบยูคาที่แห้ง โอ้ สวยเหลือเกิน นี่ก็ไผ่ซางมน เดี๋ยวพอทำแล้วก็จะย้าย ขุดสระใหม่ นี่สระ นี่จะทำโคกหนองนาด้วย ไปย้ายกอไผ่ออก เดี๋ยวเอาไปชำ ให้แมคโครขุดแล้วก็ชำใหม่ปลูก โอ้ ได้หลายกอเลยนะนี่ อันนี้สระถมแล้วก็ขุดมาทางนี้ โอ้ กระรอก นี่ป่ายาง พื้นที่ 5 ไร่ 2 งาน โอ้ กระต่าย เอ้ย กระรอก กระรอก โอ้โห นู่น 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 ขึ้นต้นไม้แล้ว โอ้ เอาละ เอาละ กระรอกน้อย <coughs> ถนนต้องขยายออก เล็กไปรถเข้าไม่ได้ แล้วทำเสร็จก็จะมองวิว 360 องศา สวยงาม ถ้าหน้าฝนเนี่ย โอ้โห อยากสวย ตอนกลางคืนก็ติดไฟ โอเค กลับมาก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่